ลือ Liverpool เล็งตัวรุกบาร์เซโลนาตลาดมกราคมแทนที่ซาลาห์มาเน่ที่ติดภารกิจเอฟคอนในครั้งนี้ อุสมานเดเบเล่กับโอกาสในการย้ายสู่ทางภารกิจในตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ มันยังไม่จบหรอกนะ ชัตตันชี้ชัด chelsea และก็ Liverpool ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ในครั้งนี้ จากใจกัปตันฮันเดอร์สันพูดถึงการขาดสามแข้งสำคัญทั้งทางซาลาห์มาเน่และก็เกอิตา
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สโมสร Liverpool แห่งศึกทางภารกิจตกเป็นข่าวพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอุสมานเดเบเล่แข้งตัวรุกริมเส้นสังกัดบาร์เซโลนาในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ตามการรายงานจากทางเอลนาซิอองนานสื่อในสเปน โดยหงแดงนะฮะจะไม่สามารถใช้งาน Mohamed Salah กับทางซาดิโอมาเน่ได้ในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนมกราคมเมื่อแข้งทั้งสองรายนี้ติดภารกิจกับทางทีมชาติอียิปต์และก็เซเนกัลตามลำดับกันกับทัวร์นาเมนต์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นนั่นทำให้พวกเขากระโจนเข้าไปตลาดแข้งหน้าหนาวเพื่อเป็นตัวแทนของสองคีย์แมนที่ริมเส้นในครั้งนี้ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเดเบเล่กับทางบาร์เซโลนานั้นกำลังสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง นี้แล้วขณะที่ตัวนักเตะเองก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะให้คำตอบถึงการตัดสินใจอนาคตของตนเองกับต้นสังกัดแต่อย่างใดซึ่งหากเจ้าตัวปฏิเสธการอยู่ยงในถิ่นคัมป์นูจะทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ทางทัพอาซูลกาน่านั้นจะตอบรับข้อเสนอขายแข้งรายนี้ที่มีมูลค่าขาดทุนย่อยยับในช่วงเดือนมกราคมแทนที่จะปล่อยตัวเขาไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ ทางนี้บาร์ซ่าซิลเดมเบเล่มาจากทางโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะทว่าเจ้าตัวนั้นไม่สามารถทำผลงานได้ดีอย่างที่คาดการเอาไว้โดยถูกอาอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ คริส ซัตตัน ตำนานดาวยิงกุหลาบไฟยืนยันฟันธงมาว่าทั้ง chelsea และก็ Liverpool ยังคงจะมีลุ้นแชมป์ทางภารกิจแบบเต็มตัวเหมือนเดิมเพราะจ่าฝูงแมนซิตี้ไม่ได้ไร้เทียมทานจนถึงขนาดจะชนะคู่แข่งได้ทุกนัดจนจบฤดูกาล โดยสถานการณ์ปัจจุบันคือแมนซิตี้นำเป็นจ่าฝูงโดยทิ้งห่างทางทีมลุ้นแชมป์อันดับสองและก็สามเกินสิบแต้มซึ่งคอลูกหนังทั้งโลกต่างคิดว่าในฤดูกาลนี้จบแล้วแต่ส่วนตัวแล้วผมกล้าพูดได้เลยว่ามันยังไม่จบนะอดีตกองหน้าสิงห์บลูกล่าวกับทางเมอร์ไดออน ตอนที่ chelsea ระเบิดฟอร์มเทพจนนำไปจ่าฝูงพวกคุณก็เอาแต่บอกว่าพวกเขาคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนสุดท้ายก็เริ่มทำแต้มหล่นขณะที่ทาง Liverpool ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งมาโดยตลอดก็พลาดท่าไม่ชนะใครสามเกมติดต่อกันแล้ว ความผิดพลาดของพวกเขาเกิดขึ้นจากหลายๆปัจจัยทั้งนักเตะเจ็บนักเตะป่วยจากติดโควิด สิบเก้า โปรแกรมการแข่งขันที่เลื่อนออกไปจะส่งผลกระทบทางตรงทางอ้อมและอื่นๆอีกมากมายแต่ยังที่ลืมนะว่าในฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกล กว่าจะมาถึงวันตัดสินแชมป์และแมนซิตี้ก็ไม่ใช่ทีมที่ไร้เทียมทานอะไรมากมายขนาดนั้น สมมติว่าถ้าเด็กๆของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเกิดอาการบาดเจ็บต้องกักตัวเพราะเรื่องโควิด สิบเก้า จนลงสนามไม่ได้นะฮะพร้อมกันหลายๆคนอย่างที่ chelsea และก็ Liverpool โดนกันบ้างแล้วล่ะก็แน่นอนว่ายังไงซะก็ต้องเป๋อย่างแน่นอนด้วยสถานการณ์ต่างๆที่ค่อนข้างจะเป็นใจส่งผลให้แมนซิตี้ทะยานขึ้นนำเป็นจ่าฝูงซึ่งทางเป๊ปเองก็คงจะทราบถึงจุดนี้ดีและโลกแห่งฟุตบอลที่เรานั้นกำลังใช้ชีวิตอยู่กันจริงๆเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่เสมอฉะนั้นทั้งสามทีมยังคงมีลุ้นแชมป์เต็มตัวเหมือนเดิมนั่นแหละครับเชื่อผมสิในครั้งนี้ สถานการณ์ปัจจุบันของอุสมานเดมเบเล่กองหน้าตัวริมเส้นของทางบาร์เซโลนายังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนในขณะที่มีหลายกระแสปะปนกันไปเกี่ยวกับอนาคตของแข้งฝรั่งเศสรายนี้ โดยนักเตะวัยสิบปีรายนี้คือผลจากความล้มเหลวในยุคของโจเซฟ บาโตเมลอดีตประธานของบาร์เซโลนาที่หวังจะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรหลังหมดยุคของ เอ็ม เอส เอ็น หรือเมสซี่และโซเรชและเนย์ม่าร์แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นการสร้างปัญหาเอาไว้มากมายมหาศาลแทนด้วยอาการบาดเจ็บที่ทำให้เจ้าตัวนั้นไม่สามารถแสดงออกถึงฝีเท้าที่คุ้มค่ากับเม็ดเงินกว่าร้อยกว่าล้านยูโรที่ทีมจากแคว้นกาตาลันยอมจ่ายไปทำให้สภาพของเขาในเวลานี้ยังลูกผีลูกคนว่าจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ซึ่งข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเดมเบเล่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องและคงไม่มีลีกใดที่ตกเป็นข่าวกับบอลนี่มากมายไปกว่าเกมชางภารกิจแห่งเมืองผู้ดีในครั้งนี้ ไล่มาตั้งแต่ Liverpool ที่มีอดีตโค้ชโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างทางเจเกนคล็อปกุมบังเหียนอยู่โดยชื่อของดาวเตะเฟรนช์แมนนั้นถูกพูดถึงอย่างหนาหูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมทั้งในตลาดหน้าหนาวนี้ด้วยกับการที่พวกเขานั้นอาจจะต้องไร้ซาดิโอมาเน่และก็ Mohamed Salah ซึ่งเดินทางไปเล่นแอฟริกันคัพเนชั่นตลอดทั้งเดือนมกราคมทำให้นายใหญ่เมืองเบียร์และก็ทีมงานต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อรักษาสมดุลในเกมรุกของทีมต่อไป โดยชื่อของทางเดมเบเล่นั้นจะผุดขึ้นมาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตและก็มีหลายกูรูที่เชื่อมาว่าสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีในถิ่นแคมป์นูทำให้เป็นข้อได้เปรียบที่คล็อปอาจดึงนักเตะมาร่วมทีมแบบยืมตัวก็เป็นได้อย่างไรก็ตามสภาพร่างกายที่เปราะบางและก็ระเบียบวินัยที่หละหลวมคือสิ่งที่ผู้จัดการทีม Liverpool ต้องขบคิดอย่างหนักหากจะร่วมงานกับแข้งบาร์เซโลนารายนี้ซึ่งจนถึงเวลานี้ก็มีการคาดการณ์จากผู้สันทัดกรณีแต่ยังไร้วี่แววของการยื่นข้อเสนออย่างจริงจังดังนั้นเป้าหมายของทางเดมเบเล่จึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับทีมชั้นนำในเกมทางภารกิจกันอยู่ดีซึ่งล่าสุดก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นซึ่งกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการพลิกฟื้นจากวิกฤตภายใต้การทำงานของราล์ฟ รังนิกเพื่อจะกลับสู่พื้นที่การลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ ซึ่งการรายงานระบุเลยว่าในขณะที่ทางบาร์ซ่ากำลังให้ความสนใจในตัวของอองโตนี่ มาร์ซิยานดาวเตะเฟรนช์แมนอีกคน ซึ่งอยู่ในสถานะไร้ตัวตนในทีมของฟรังนิก พวกเขาอาจใช้เดมเบเล่เป็นเงื่อนไขในข้อเสนอ เพื่อจะให้ทีมปีศาจแดงพิจารณาก็เป็นได้ ซึ่งข่าวออกมาว่าทีมอาร์คูกาน่านั้นกำลังมองหาวิธีกำจัดอดีตแข้งดอร์ทมุนด์ออกจากทีม เนื่องด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลที่พวกเขาต้องแบกรับ และเพื่อเป็นการเพิ่มสล็อตให้กับแข้งหน้าใหม่ที่จะเข้ามา ซึ่งนอกจากเฟอร์ราน ตอเรสแล้ว ที่เพิ่งจะย้ายมาจากทางแมนซิตี้ก็มีหนูหมากนี่แหละครับ ที่พวกเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะดึงเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกกันอีกคนดังนั้นจึงมีการรายงานมาว่าบาร์ซ่าปิ๊งไอเดียพร้อมเสนอเงื่อนไขขอแลกตัวเดมเบเล่กับทางมัสยานกะว่าให้ win-win ทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้ ซึ่งหากแต่ทางแมนยูแม้จะต้องการปล่อยกองหน้าของพวกเขา แต่ก็คงไม่ได้คิดที่จะดึงแข้งวัยสิบปีรายนี้ของทางบาร์เซโลนามาร่วมทีม ในเมื่อตอนนี้มีแนวรุกให้ใช้งานอยู่เพียบ ไหนจะแท็กติกของราฟ รังนิกที่กำลังจะพยายามให้นักเตะเล่นฟุตบอล pressing กันมากขึ้น ซึ่งสภาพร่างกายของเดมเบเล่อาจจะไม่เอื้ออำนวยตรงจุดนี้สักเท่าไหร่นัก ซึ่งปัญหาสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ค่าเหนื่อยมหาศาลที่แข้งเมืองน้ำหอม รับกับทางบาร์ซ่า ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สูงกว่ามักซิยานที่ได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถึง หนึ่งแสน ปอนด์กันเลยทีเดียว นั่นจะทำให้ข่าวนี้เป็นเพียงการคาดการณ์จากสื่อทางฝั่งสเปนเท่านั้น เพราะยังไม่มีความเคลื่อนไหวจริงจังจากทีมในเกมทางภารกิจเลยแม้แต่น้อย ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วดูเหมือนว่าอนาคตของอุสมานเดมเบเล่กับการย้ายมาเล่นในอังกฤษนั้นคงจะดูเลือนลางเต็มที อย่างไรก็ตามเชื่อได้เลยว่ายังมีอีกทีมที่พร้อมจะเสี่ยงนั่นคือนิวคาสเซิลในยุคของกลุ่มทุนจากทางซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ โดยข่าวเชื่อมโยงกันระหว่างเดอะแม็กพายและก็แข้งบาซ่านั้นมีออกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีในขณะที่สัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัวนั้นก็ยังไม่คืบหน้ามากมายนัก โดยสถานการณ์สุดคับขันของทีมสาริกาดงที่สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นทำให้พวกเขาต้องเร่งเสริมทัพอย่างหนักในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้และนักเตะที่ต้องการนั้นก็คงไม่ใช่พวกโนเนมเหมือนดูจากทุนรอนที่มีอยู่ในมือในขณะนี้ และเรื่องนี้ก็ยิ่งมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดนักเตะและก็คนข่าวระดับ tier one ได้ออกมายืนยันเมื่อสัปดาห์ก่อนมาว่านิวคาสเซิลนั้นได้ยื่นทาบทามเดมเบเล่พร้อมเงินก้อนโตไปแล้ว มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ทางเดมเบเล่นั้นนะฮะอาจจะพิจารณาทางเลือกเพราะว่าสัญญาใหม่กับทางบาร์ซ่ายังไม่มีอะไรชัดเจนอีกทั้งการที่พวกเขากำลังต้องการลดค่าใช้จ่ายของสโมสรทำให้ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะลงเอยได้อย่างไร เอาเป็นว่าตราบใดที่ตลาดซื้อขายยังคงเปิดทำการโอกาสที่เดมเบเล่จะย้ายให้ยนโฉมกันในเกมทางภารกิจก็ยังมีอยู่ซึ่งหากไม่ใช่นิวคาสเซิลก็ไม่แน่มาว่าอาจจะมีตัวละครลับโผล่ขึ้นมาในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายก็เป็นได้ใครจะไปรู้ จอร์แดน แฮนเดอร์สัน กัปตันทีม Liverpool ยอมเปิดเผยความรู้สึกของตนเองถึงการขาดสามแข้งสำคัญอย่างทางโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และก็นาบีเกตาที่ต้องออกไปช่วยทีมชาติทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นตลอดช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยทีมของเรานั้นมีความกลมเกลียวเหนียวแน่นกันมากเป็นพิเศษ ทุกคนคอยช่วยเหลือกันอย่างจริงจังตลอดเวลาทั้งในและก็นอกสนาม ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มนักเตะ แต่รวมถึงสตาฟโค้ชกันอีกด้วย โดยเฮนโดได้กล่าวกับทาง Liverpool เอฟ ซี ดอท คอม ซึ่งซาลาห์ มาเน่ และก็เกตาเป็นสามเสาหลักที่สำคัญต่อทีม และก็มีฝีเท้าที่มหัศจรรย์ขั้นสุดเลยนะ ฉะนั้นการไม่มีพวกเขาอยู่ช่วยทีมนานถึงหนึ่งเดือน เพราะต้องออกไปช่วยทีมชาติทำศึกเอฟคอนนะฮะ ถือว่าเสียหายหนักที่สุดแล้ว อย่างไรก็ตามมันเป็นสถานการณ์ที่ล่วงรู้ล่วงหน้ากันอยู่แล้ว และหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ฉะนั้นต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่มาว่านี่แหละครับ คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ จะต้องทำยังไงให้ก้าวผ่านไปได้แบบสวยๆ ผมเชื่อมาว่าอุปสรรคโหดแบบนี้จะช่วยให้ทีมโดยรวมแข็งแกร่งขึ้น สภาพจิตใจนักเตะทุกคนเติบโตแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมได้หลายเท่าตัว บางทีมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลเลยก็ว่าได้นะ สุดท้ายแล้วเราไม่รู้หรอกนะว่าจะผ่านช่วงเดือนมกราคมอันโหดร้ายนี้ไปได้ยังไง ก็หวังว่า Liverpool จะยังคงอยู่ในอันดับดีบนตารางคะแนน เพื่อรอให้ซาลาห์ มาเน่ เกตากลับมานั่งสารงานต่อ และก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย ออกไปช่วยทีมชาติอย่างเต็มที่ก่อน เพราะนักเตะคนอื่นเขาก็เจ๋งมากพอ และก็รอคอยโอกาสในการลงสนามอยู่เหมือนกันในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ